ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสก
หัวเหม่ง
ปิดเหม่งเลยนะ
ทำไมหัวมันเหม่ง หัวมันเหม่งจัง
ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี
ชุดที่หกบานาน่าแมงโก้วีเค้กอนุบาลหนึ่งทับสาม
มาเลยครับปลาโป่งปลาโป่งปลาไข่
จากชมรมนาฏศิลป์อนุบาลสอง ชุดที่แปดซินเดอเรลล่าจากอนุบาล
ยังไม่มีใครครับตุ๊กตาเลยนะครับตอนนี้โอ้โห ครับพิเศษ พิเศษครับ
อ่าพี่ครับ พี่ครับปลาได้อะไรลูก อ่า ได้รางวัล
บันไดอาคารสมพรนะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ท่านได้แสดงบัตรโต๊ะจีนให้แก่คุณครู และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่และคุณครูเตรียมรับท่านผู้ปกครองพาท่านผู้ปกครองไปยังโต๊ะ ครูของท่านนะครับ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเหลือเวลาอีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ ในการที่จะเตรียมความพร้อมยกขบวนและเข้าสู่บริเวณงาน
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ทุกท่านได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนมาโดยตลอดนะคะ กิจกรรมในวันนี้ตามที่ท่านได้เห็นในจดหมายออกก็คือเราคาดหวังว่าเด็กๆจะได้มีโอกาสแสดงออกรวมทั้งการประเมินให้นักเรียนได้แสดงถึงความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ประกอบกับเพลง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะมีความสุขสนุกสนานไปด้วยในเช่นเดียวกันนะคะ โอกาสนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตกล่าวเปิดกิจกรรม อนุบาลหรรษาครั้งที่ 9 ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหา ภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิ บดี จักรี นฤบดินทร์ สยา มินทราธิราชบรมนาถบพิตร ขอเดชะพระภูมินทร์พลังแผ่นดินยอดยิ่งใหญ่เรื่องพระเดชขจรไกลเลิศเหลือล้นพ้นพันนา ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินพระเป็นปิ่นปวงประชา ยิ่งเอกองค์รามาพระทรงจักรอวตาร ขัตติยยอดยิ่งใหญ่แผ่นดินไทยสยามคานที่พึ่งซึ่งดวงม รเอกโอลานิกรไทย
เลิศดิลกนักปกครองพระเกียรติก้องขจรไกล นักกีฬาแบดมินตันเรือใบ นักนิพนธ์นักดนตรี
นักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ยอดนักปราชญ์ราชกวี เศรษฐกิจพิสิทธิ์ศรีนักธรณีวิทยา
นักภูมิประวัติศาสตร์ทรงสามารถแก้ปัญหา ดินน้ำพัฒนาด้วยปัญญาบารมี
ทรงธรรมทศพิธราชกิจประเพณี ปกป้องประชาชีหกสิบปีที่ผ่านมา
นวมินทร์พระปิ่นเกล้าเสวยราชงานหรรษา เอกองค์เดียวในโลกาหาไม่มีที่เปรียบปาน
ร้อยใจไทยทั้งชาติบังคมบาทพระผู้บานเป็นสุวรรณบรรณาการอธิษฐานถวายพระพร
ด้วยอำนาจพระไตรรัตน์เดชกษัตริย์ในการก่อนปวงข้าบาทราษฎรถวายพระพรทรงพระเจริญ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเปิดตัวอย่างสวยงามนะคะ งานอนุบาลหรรษาครั้งที่ เก้า
อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณ เรียกขวัญ อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมัน รักกัน นิรันดร ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสดเด่น ชูกา
ขอเชิญนักแสดงถอยหลังมาคนละหนึ่งก้าว
บ้าน เม และ รักกัน รักกัน นิรันดร ดอกนกยูง บานเบ่งเดือนเมษา สะ ดุจฟ้า ดอกไม้แผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูกันเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องของรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็น สัญญาณ เรียกว่า อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร
เราจะรัก
กัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร